สวัสดีนะคะเพชรนะคะมาจากร้าน Chalin Jewelry ค่ะ มีหลาย ๆ ท่านนะคะทักมาถามเพชรเยอะมากว่าทางร้านเนี่ยจำหน่ายเป็นเพชรอะไรนะคะ ก็ขอตอบตรงนี้เลยค่ะว่าทางร้านจำหน่ายทั้งเพชรแท้ธรรมชาติ และก็ lab grown diamond ค่ะทำไมถึงจำหน่ายทั้งสองอย่าง เพราะว่าหลัง ๆ มาเนี่ยมีลูกค้าทักหาเพชรเยอะมากว่าทางร้านมี lab grown ขายไหม จริง ๆ ในตอนแรกเนี่ยทางร้านจำหน่ายแค่ตัวเพชรแท้ธรรมชาติเท่านั้นค่ะ แต่เมื่อมีคนสอบถามมาเยอะ เราก็ทำตาม request ของลูกค้าค่ะ โดยการที่จำหน่ายทั้งสองอย่างไปเลย และไม่ต้องกลัวนะคะว่าเพชรทั้งสองอย่างนี้จะมาปนกัน เพราะว่าทางร้านนะคะสามารถจำแนกให้ได้ค่ะว่าตัวไหนเป็นเพชรแท้ธรรมชาติ ตัวไหนเป็นเพชร lab grown ส่วนในการเลือกทำเครื่องประดับสักชิ้นนะคะ ก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเหมือนกันทักมาสอบถามเพชรว่าควรจะเลือกทำเป็นเพชรแท้ธรรมชาติหรือว่าเป็นเพชร lab grown ดีกว่า ถ้าส่วนตัวเพชรเลยเนี่ยเพชรมองว่าไม่มีอะไรผิดแล้วก็ไม่มีอะไรถูกค่ะ จะขึ้นอยู่กับความชอบของผู้ซื้อเลยค่ะว่าชอบแบบไหน แล้วก็จะขึ้นอยู่กับงบประมาณของผู้ซื้อด้วย และทำไมถึงต้องเลือกผลิตกับทาง Chalin Jewelry ข้อที่ 1 ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ตรงนี้นะคะ ทางเพชรแล้วก็ทางทีมงานยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านมากๆ ด้วยความจริงใจและเป็นกันเองค่ะ2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของงบประมาณค่ะ ลูกค้านะคะไม่ว่าจะท่านไหนสามารถแจ้งงบประมาณกับทางเพชรได้เลยว่ามีงบประมาณประมาณเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวยังไงเพชรดูไปให้ค่ะว่าในงบประมาณที่ลูกค้าแจ้งมา จะได้เป็นเพชรสเปคไหนนะคะ จะได้เป็นคุณภาพอะไรนะคะ หรือว่าในบางท่านถ้าอยากจะแจ้งเป็นสเปคมาก็ได้เช่นกัน แล้วเดี๋ยวยังไงทางเพชรจะทำราคาเสนอ ข้อที่ 3 แล้วเนาะจะอยู่ในเรื่องของระยะเวลาค่ะ ระยะเวลาไม่รอนานจนเกินไปค่ะ ใช้ระยะเวลาผลิตเพียง 7-14 วันหลัง confirm แบบเท่านั้นค่ะ 4 จะเป็นในเรื่องของการ customize ค่ะ ในข้อนี้นะคะ ลูกค้าสามารถ custom ได้ตามความชอบของลูกค้าได้เลยว่า ลูกค้ามีแบบในใจหรือเปล่า หรือว่ามีดีไซน์ที่ตัวเองออกมา แล้วอยากให้ทางร้านขึ้นแบบให้ทางร้านยินดี custom ให้นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของฝีมือช่างค่ะ ข้อนี้เพชรว่าเป็นข้อที่สำคัญไม่แพ้กับข้ออื่นเลยนะคะ ช่างของเรามีประสบการณ์มามากกว่า 30-40 ปีเลยค่ะ ก็ตรงนี้รับรองได้ค่ะว่าลูกค้าจะได้รับสิ่งของที่มีคุณภาพไปค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ หากนึกถึงเครื่องประดับสวยๆ คุณภาพดีต้อง Chalin Jewelry นะคะ